รักยังไงไม่ให้เจ็บเหมือนเดิม ข้อหนึ่ง อย่าติดหนึบกับแฟนมากเกินไป รู้จักให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขาบ้าง คุณนุชเข้าใจนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยมีแฟนไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือว่าสาวก็ตาม คุณก็อยากที่จะอยู่กับแฟน เห็นหน้าแฟน คิดถึงแฟน แฟนไปไหน คุณก็ตามไปด้วย แฟนไปไหน คุณก็อยู่ติดหนึบกับแฟนตลอดเวลา เหมือนกับว่าเป็นปาท่องโก๋นั่นเองนะคะ แรกๆแฟนคุณจะชอบนะคะ เพราะว่าเขาก็แบบว่ามีความรักที่หวานชื่นกับคุณใช่ไหมคะ แต่พอนานๆเข้าคุณ ติดหนึบกับเขาตลอดเวลา เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย อึดอัดใจว่าไม่มีพื้นที่ส่วนตัวเลย และทำให้เขาเริ่มเบื่อ แล้วก็ค่อยๆถอยห่างออกจากความสัมพันธ์นั้น และก็ทิ้งคุณไปในที่สุด แล้วคุณก็ต้องเจ็บปวดแบบเดิม ดังนั้นคุณต้องเรียนรู้ที่จะให้พื้นที่ส่วนตัวแฟนคุณบ้างนะคะ อย่างเช่นปล่อยให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบเขารักโดยปราศจากคุณ แล้วคุณก็ไปทำสิ่งที่คุณรักคุณชอบโดยปราศจากเขา ความสัมพันธ์แบบนี้ทั้งสองคนจะรู้สึกว่าปลอดโปร่งโล่งสบาย เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่ได้แบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องแบบมีกฎหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่เข้าใจกันรักกัน แล้วก็ยั่งยืนยาวนาน ข้อสองนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยควรยอมเขาบ้างนะคะ หลายๆคนเนี่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครใช่ไหมคะ พอเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ก็ไม่ยอมแฟน คุณต้องเป็นฝ่ายที่ชนะเสมอ อย่างเช่นเรื่องอาหารการกินเนี่ยฉันต้องกินสิ่งนี้ เธอต้องกินในสิ่งที่ฉันชอบ หรือว่าสถานที่เที่ยวอะไรก็ตามนะคะ คุณก็จะแบบต้องไปเที่ยวที่นี่ ฉันชอบไปเที่ยวที่นี่ อะไรก็ตามที่คุณแบบแบบไม่ค่อยยอมแฟนเลย คุณต้องชนะเสมอ อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่แฟร์เลย ทำไมคุณต้อง เอ่อ เขาต้องยอมคุณเสมอไป ความสัมพันธ์แบบนี้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไม่ทนแน่นอนนะคะ และทำให้ต้องจบความสัมพันธ์แบบเดิม ดังนั้นคุณต้องรู้จักยอมแฟนคุณบ้าง อะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้รุนแรงร้ายแรงอะไรเนี่ย อย่างเช่นเรื่องอาหาร เรื่องไปสถานที่เที่ยวคุณก็ควรยอมแฟนบ้าง เมื่อคุณรู้จักยอมเขาบ้างนะคะ ความรักจะเป็นความรักที่เข้าใจกัน แล้วก็รักกันยาวนานนะคะ ข้อสาม อย่าเอาคู่ของคุณไปเปรียบเทียบกับคู่ของคนอื่นนะคะ หลายๆคนเนี่ยชอบเอาคู่ของตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคู่ของอื่นว่าเอ้ยคู่ของคุณเนี่ยทำไมแบบแฟนคุณไม่รวยเลยนะ ทำไมแฟนคุณเนี่ยหน้าที่การงานก็ไม่ได้แบบมีหน้าที่การงานที่สูง คุณเอาไปเปรียบเทียบกับเพื่อนของคุณ ไปดูเพื่อนของคุณว่าเพื่อนของคุณเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศกับแฟนบ่อยจังเลย ทำไมได้มีของแบรนด์เนมใช้ มีบ้านหลังใหญ่โตอยู่ เมื่อคุณเปรียบเทียบจะทำให้ใจของคุณรู้สึกว่าห่อเหี่ยวพลังตกนะคะ และทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยต่ำต้อยด้อยค่าที่อยู่ในความสัมพันธ์นั้น และทำให้คุณนะคะเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นไป แล้วก็ เริ่มมองหาความสัมพันธ์อื่นนะคะ ซึ่งเมื่อคุณรู้สึกแบบนี้ตลอดเวลา คุณไม่เจอคนที่ใช่แน่นอนค่ะ และทำให้คุณนะคะ เจ็บปวดในความรักแบบแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ไม่สมหวังในความรักนั่นเอง ดังนั้นอย่าได้เปรียบเทียบความรักของคุณกับคู่ของคนอื่นนะคะ คุณควรพอใจนะคะ เมื่อคุณมีแฟนที่ดีแล้วถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายนะคะ แต่เขารักคุณ เขาซื่อสัตย์กับคุณ เขาดูแลคุณเป็นอย่างดี เขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย เขาเป็นคนที่น่ารักนะคะ คุณควรเก็บรักษาความสัมพันธ์แบบนี้ไว้ แล้วคุณเนี่ยจะไม่ผิดหวังในความรักแน่นอนค่ะ ข้อสี่นะคะ อย่าตัดปัญหาด้วยการโกหก หลายๆคนเนี่ยชอบตัดปัญหาด้วยการโกหกนะคะ อย่างเช่นแฟนทำอะไรนู่นนี่นั่นให้คุณไม่ชอบใจ คุณก็แบบเออไม่เป็นไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็โกหกว่าคุณเนี่ยชอบคุณนู่นนี่นั่น หลายๆคนเนี่ยชอบแบบ ใช้คำโกหกจนเป็นนิสัยนะคะ เพื่อให้ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่า คุณเนี่ยมีคุณค่าสำหรับเขา การโกหกเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ดี ในเมื่อคุณอยู่ในความสัมพันธ์สิ่งไหนที่คุณเนี่ยไม่ชอบในตัวแฟนคุณ คุณก็ควรจะบอกแฟนคุณไปตรงๆเลยนะคะว่าเอ้ยฉันไม่ชอบที่เธอทำแบบนั้นแบบนี้ การที่เราพูดแบบเปิดอกเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเข้าใจดีกว่าการที่คุณเนี่ยจะโกหกนะคะ ข้อห้า ยอมเอ่อ เรียนรู้ที่จะยอมรับนะคะ มากกว่าที่จะแบบว่าต้องการจะเปลี่ยนแปลงใคร หลายๆคนเนี่ยเลือกคู่เลือกแฟนเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แล้ว คุณรู้แหละว่าเขามีข้อเสียอะไรที่คุณไม่ชอบ แต่คุณเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเขา ต้องการที่จะทำให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนอย่างใจที่คุณต้องการนะคะ และเมื่อคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงใคร คุณเชื่อไหมคะว่า ไม่มีใครจะเปลี่ยนนะคะ ถ้าเขาจะเปลี่ยนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเองนะคะ ดังนั้นคุณต้องยอมรับในข้อเสียของแฟนคุณให้ได้ว่าเขามีข้อเสียจุดนั้นจุดนี้นะ เมื่อคุณยอมรับแล้วก็อยู่ได้ในข้อเสียนั้น ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไปรอดแน่นอน และความรักของคุณเนี่ยจะไม่เจ็บปวดแบบเดิมแน่นอนนะคะ และนี่ก็คือวิธีการรักยังไงนะคะ ไม่ให้เป็นทุกข์แล้วก็ไม่ให้เจ็บปวดแบบรักที่ผ่านมา ลองเอาเคล็ดลับง่ายๆเนี่ยมาไปใช้ดูนะคะ หนุ่มๆสาวๆด้วยรักจากคุณนุชค่ะ